สูงแค่ไหนก็ไม่หนาว ยิ่งก้าวขึ้นสู่ที่สูงมากเท่าใด ก็ยิ่งต้องทำตนให้อบอุ่นเข้าไว้ เมื่อยิ่งมีตำแหน่งใหญ่โตมากขึ้นเท่าใด ก็ยิ่งต้องงดงามในบารมี ด้วยศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ อันเป็นการกำหนดพฤติกรรมที่ดีงามและพึงประสงค์อย่างมีอารยะ ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ เกียรติยศแห่งชีวิตที่ควรค่าแก่การสรรเสริญ จึงไม่ใช่อยู่ที่ตำแหน่ง อำนาจ หน้าที่ ที่มีหน้ามีตา ใหญ่โตสูงล้น เพียงเท่านั้น ซึ่งยังคงมีผู้มืดมนอีกเป็นจำนวนไม่น้อย ที่ยังอับจนสติปัญญาในการทำความดี ในการพูดความจริง และในการยืนหยัดมั่นคงบนความถูกต้อง มิหนำซ้ำยังหลงทิศยังหลงทาง เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นสิ่งงดงาม เห็นคนต่ำทรามเป็นที่พึ่งพิง จึงเลือกวิถีทางลัดเป็นสัตว์เลี้ยง ขายทั้งตัว ขายทั้งชาติ อักตัญญู เนรคุณ เป็นขี้ข้าทุนสามาน โดยทั้งนี้ เกียรติยศแห่งชีวิตที่ควรค่าแก่การสรรเสริญนั้น อยู่ที่ความดี ความจริง และความถูกต้อง ประดับมโนธรรมด้วยหิริโอตตัปปะ สร้างเสริมพฤติกรรมด้วยศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม สาธุ สุขเทิน